ครับสวัสดีครับทุกท่านผมหมอโตนะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับพาทุกท่านมา ดูเป็ดไข่นะครับเป็นเป็ดไข่สายพันธุ์ CP Super นะครับเพิ่งลงได้ ประมาณ 5-6 วันนะครับลงเป็ดวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้วันที่ 28 นะครับประมาณ 5 วัน นะครับประมาณ 5 วัน นะครับก็ตามเข้ามาดูหลังจากที่ ส่งมอบไปตอนนี้ก็ไข่มาพอสมควรละไม่ได้นับไม่ได้ถาม <laughs> คนเลี้ยงนะครับว่าเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ละล่าสุดนะครับวันนี้ นะครับแต่ก็มาดูเรื่อง การจัดการนะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นก็ยังแห้งดีอยู่นะครับพื้นแห้งดีอยู่ นะครับเนื่องจากว่าเราจะเน้นให้เลี้ยงแบบหลวมๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนก็จะระมัดระวังเรื่องความชื้นเรื่องแก๊สแอมโมเนีย เป็นสำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำนะครับน้ำก็จะให้เขา ได้กินน้ำที่ สะอาดนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าปนเปื้อนเนี่ยก็อาจจะ นำมาซึ่งเชื้อโรคพวก แบคทีเรียต่างๆนะครับซึ่งจะมีผลกระทบต่อ ระบบทางเดินอาหารแล้วก็จะทำให้เป็ดมันเครียดนะครับแล้วก็กระทบต่อผลผลิตไข่ ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าป่วยก็จำเป็นที่จะต้องให้ยานะครับซึ่งเราจะไม่ พยายามป้องกันนะครับไม่ให้เป็ดป่วยเป็นหลักเลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องให้ยาไม่ต้องรักษานะครับเน้นการป้องกันดีที่สุด นะครับก็ถ้าหากว่าเขากินอาหารได้ปกตินะครับ อยู่แบบสบายเนี่ยก็จะให้ไข่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็ดของเราก็อายุถึงนะครับมาถึงก็ จริงๆเริ่มไข่ไปแล้วนะครับก่อนส่งนะครับตอนนี้ก็น่าจะไข่พอสมควร ละนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม จนจบคลิปนะครับถ้าหากว่ามี ข้อสงสัยหรือสนใจอยากจะได้เป็ดไข่ CP Super ไปเลี้ยงนะครับก็ สอบถามได้ที่เบอร์ 086 นะครับ 237 8895 นะครับรวมถึงปรึกษาเรื่องการเลี้ยงการจัดการ ตลอดการเลี้ยงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ